ถ้าประมาณนี้นี่ไม่กี่ใบเนาะเนี่ยโอเคดี อันนี้ก็ ตัดอีกสัก2ใบ นี่ประมาณนี้พอดีเลย อันนี้คือ ไม่อบ แต่ถ้าอยากจะอบทำยังไง รดน้ำให้ชุ่มก่อนนะคะ ก่อนที่จะเอาไป อบควบแน่น วิธีควบแน่นที่สุดแสนง่ายดาย จะใส่น้ำให้ตรงวัสดุชุ่มก่อน แล้วค่อยปักไม้ก็ได้นะคะ คือแช่วัสดุปลูกกับน้ำ แล้วให้มันชุ่มๆไปก่อนก็ได้ หรือว่าจะปักเสร็จแล้วก็มาลดอีกรอบก็ได้ มาดูกัน อันนี้น้ำก็คือมันหมาดแล้วแหละ เราไม่จำเป็นที่จะต้องให้มันชุ่มขนาดนั้นก็ได้ แบบนี้ถือว่าโอเค นี่อันนี้หมาดแล้ว ให้น้ำมันไหลลงได้ก่อน เพราะบางทีเราเห็นข้างบนมันเปียกนะ แต่ว่า ข้างล่างมันยังไม่ถึงข้างล่าง ถ้าเห็นน้ำมันไหลจอกๆก็ถือว่าโอเค เราก็รอก่อนแป๊บนึง